อันนี้ก็เป็นที่เป็นทางของสาวหล้าเอง เป็นไปได้บ่ทุกคน หากสาวหล้าสิเฮ็ดไฮ่นา ในความรู้สึกของสาวหล้า สาวหล้าก็บ่อยากเฮ็ดมันหรือว่าบ่อยากเฮ็ดอ้อยหั้นนะ สาวหล้าอยากเฮ็ดเป็นไฮ่นาเบิดเลยแถวนี้ แบบมีนาแบบริมบ้านหั้นนะทุกคน
โอ้
สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้ว ทุกคน สาวหล้าขอฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวหล้าช่วงเย็นๆ เนาะทุกคน ยามแลงๆ ประมาณ 6 โมงแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวหล้าสิพาทุกคนมาเบิ่งบ่อปลาสาวหล้าเนาะ มาอัปเดตปลาสาวหล้าโตใหญ่ส่ำใดแล้ว แล้วก็พาทุกคนมาเบิ่งวิถีชีวิตของสาวหล้าเนาะ ยามมื้อแลงเฮ็ดหยังแหน่เนาะทุกคนเนาะ ไปทุกคนไปเบิ่งนำสาวหล้ากันเด้อ เบิ่ง จนนอนเบิ่งจักส่ำใด <laughs> ความอินนะ <laughs> โอ้ มันแนวใดลูก หึ มันมีความแบบฟีลมันได้แม่นบ่ลูก โอ้ นอนเลยอะ โอ้ ยอมพิงกี้พุ้น ฟีลมันได้แฮงแม่นบ่ ปู้ นอนเบิ่งปลา ฟีลมันได้แฮง พ่อนั่งเบิ่ง ลูกนอนเบิ่ง บ่อน <laughs> โอ้ย เป็นจั่งใด ปลามันหลายโพด เมื่อยเบิ่งแม่นบ่ นอนเอา นั่งกันเมื่อยนั่งแล้วแม่นบ่ โอ้ นอนริมสระ <laughs> ลูกนะพิง เฮ็ดแนวนั้นนะ อย่าโพด อย่าโพดเลยนะ เห็นว่าก็ได้ ปูหญ้าให้คักแน่ สบายดียามแลงทุกคนจ้า โห คนน้อยนอนเบิ่งปลา นอนเบิ่งปลาทุกคนเอ้ย คนน้อยนะ ได้ฟีลขนาดเลย นี่เนาะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นปลาสาวหล้าเนาะทุกคน น้ำก็เริ่มขึ้นหลายแล้วทุกคน น้ำแบบเขียวเลยนะทุกคนตอนนี้ แบบบ้าน เอาไหม เอาไหม เอาไหม
บ่มา
ปลารอบนี้สาวหล้าปล่อยทั้งเบิดห้าถุงเนาะทุกคน มันก็สิแบบเต็มบ่อเลยเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวไปเขาครับ ครับ
เดี๋ยว อีแม่สิพา
<laughs> อยากของตีน
อีแม่สิพา FC เบิ่งปลา
โอ้ย นอน
ทุกคน นี่ปลาสาวหล้าเด้อนี่ โตก็เริ่มใหญ่แน่แล้วเด้อทุกคนเอ้ย ล้างเกลือเนาะทุกคนเนาะ พอได้ຊື່นชมอยู่เด้ทุกคนจ๋า แบบว่าตื่นเช้ามาก็เกือปลาเกือเป็ดเกือไก่ก็มีความสุขเนาะทุกคนเนาะ อ้ายเอามาใส่อีกดูค่ะ จักครึ่งจาน นี่หลังบ้านเลยทุกคนเลย บ่อก็หลังบ้านเลย <laughs> นี่คนน้อยกับปู้ ดื้อขนาดคนน้อยนี่ เออ คนน้อยยิ้มหวานดูลูก ยิ้มหวานดู คนน้อยยิ้มหวานดู พู้น นอนอีกแล้วทุกคนจ๋า <laughs> นอนอีกแล้ว <laughs> มันได้ฟีลบ่ลูก หญ้าก็แบบปูให้คักขนาดทุกคนเลยพู้น แบบหญ้าเขียวไหมทุกคนเลย พ่อเพตตี้ปลูกเนาะ พ่อเพตตี้สิขุดหญ้ามาปลูกไว้แบบนี้ แบบ มันแบบธรรมชาติล้วนๆเนาะทุกคนเนาะ ได้บรรยากาศแฮงกันเลย ให้พ่อแพตตี้เอาอันฮำมาเกืออีกเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวหล้าสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่าปลาสาวหล้าหลายส่ำใดเนาะ ปีนี้หลายแฮงปีนี้ นี่สาวหล้าเกือโดยฮำเด้อทุกคน ยังบ่ทันซื้อหัวอาหารอยู่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสาวหล้าสิซื้อหัวอาหารมาใส่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันทุกคน นี่ นี่ทุกคนจ๋า ความสุขก็อยู่กับปูกับปลานี่แหละทุกคนเอ้ย กับเป็ดกับไก่เนาะทุกคนเนาะ นี่ ประมาณนี้เลยเด้อ ปลาซิวก็มีเด้ทุกคนเอ้ย บ่แม่นเฉพาะว่าสิมีแต่ปลาปล่อยเด้ ปลาซิวกุ้งฝอยก็ยังมีเลยทุกคนเอ้ย อันนี้หาสาวหล้าบ่ได้ปล่อยเด้ พวกปลาซิวกับกุ้งฝอยอะ มันมาได้จั่งใดก็บ่ฮู้ อันคืออย่างบ่อสาวหล้าบ่แม่นบ่อแบบเขาเอิ้นหยังน้ำหลวงเด้เนาะ แม่นบ่ มันเป็นบ่แม่นบ่อน้ำหลวงเด้ มันเป็นบ่อน้ำปิดนี่ แต่ปลาซิวกับกุ้งมีเสย นี่ แบบทั่วหนองเลยเนาะทุกคนเนาะ ทั่วบ่อเลย เดี๋ยวสาวหล้าสิพาทุกคนไปเบิ่งไก่เนาะทุกคน ไก่สาวหล้าก็มีช่วงฝนแบบนี้มันก็ตายเนาะทุกคนเนาะ ช่วงดำนาก็ตายไปสี่ห้าโต ช่วงนี้ฝนตกบ่อยทุกคนเอ้ย ไก่ก็เหงา เบิ่งแน่ทุกคน ยุบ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 อยู่ทุกคนเอ้ย ส่วนคนน้อยก็ยังบ่ลุก <laughs> คนน้อยก็ยังบ่ลุก
บ่ไป บ่ไป
บ่มาได้ บ่มาได้ ตกได้
บ่ไป บ่ไป
เบิ่งเลย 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 คน มาไปเบิ่งไก่กันเนาะทุกคน เดี๋ยวพ่อแพตตี้เกือไก่ สาวหล้าสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ เมื่อก่อนสาวหล้ากะฝังเสาเฮ็ดกำแพงเนาะทุกคนเนาะ แต่ยังบ่ทันขึงตาหน่างเนาะ เดี๋ยวสาวหล้าสิไปหาขึงตาหน่างอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นก่อน มื้อนี้บ่ว่างเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาแต่นาทุกคนเอ้ย ไปลูก ไป ไป นี่เนาะทุกคน ทุกคนเห็นบ่ บุ้ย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 อยู่ มีแต่ปลาทั้งนั้นทุกคนเลย ความสุขของพ่อแพตตี้แบบนี้แหละทุกคนเลย แบบตื่นเช้ามาก็ได้เกือปลาเกือเป็ดเนาะ เกือปลาเกือเป็ดเกือไก่ เพิ่นว่าเพิ่นมีความสุขดี ประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ตักเอาฮำเนาะทุกคน ตักเอาฮำสิไปเกือไก่กัน ไปทุกคน กุ๊ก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 เลย กุ๊ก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  ส่วนไก่ก็ถ่าอยู่ข้างล่างแล้วทุกคนเลย ไป คนน้อย <laughs> คนน้อยก็ย่างนำก้นพ่อ ไปทุกคน โห ไก่สาวหล้า ได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กแล้วคือแบบแล่นแล้วเนาะทุกคน ก็มีไก่น้องสาวสาวหล้าประมาณ 10 โตเนาะทุกคน ที่เหลือก็คือไก่สาวหล้าจนเบิดเลย เอา ล้ม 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 นี่ทุกคน สาวหล้าฝังเสาแบบนี้แล้วเบิดละเด้อ โน่น ฝั่งนั่นก็มีแล้วเนาะทุกคน เหลือแต่ขึงตาหน่างนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นบ่อหลังเฮือนสาวหล้า บ่อสาวหล้าเลี้ยงปลาแหละทุกคน ถ้าหากว่าสาวหล้าเฮ็ดฮั้วแล้วแล้ว ขึงตาหน่างแล้วแล้ว สาวหล้าสิลองปลูกอ้อยเนาะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิได้จั่งใด ใจหนึ่งก็อยากปลูกมัน ใจหนึ่งก็อยากปลูกอ้อย ใจหนึ่งก็อยากเฮ็ดเป็นไฮ่นาทุกคน นี่ถ้าหากว่าสาวหล้าเฮ็ดเป็นไฮ่นาก็สิได้ประมาณ 10 ปลายไฮ่อยู่เด้ทุกคน แบบเฮ็ดแบบเป็นไฮ่นาอยู่หลังบ้านหั้นนะทุกคน ไก่สาวหล้าก็ทยอยจับขายแหน่แล้วเนาะทุกคน แบบจับได้เท่าใดสาวหล้าก็ไปขายเท่านั้นเนาะ เพราะว่าไก่รุ่นใหญ่มันบ่ค่อยหลายเนาะทุกคน นี่ทุกคน จุ่มไผจุ่มมันเนาะทุกคนเนาะ ลงมายังบ่เบิดเนาะ พวกไอ้แม่ลูกอ่อนที่เบาะใหม่ก็บ่ได้ลงมานะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือพวกที่แบบเริ่มใหญ่แน่แล้วเนาะทุกคน ตีกันก็มีทุกคนเลย พวกคอกเดียวกันก็ยังตีกัน ไปละทุกคนเอ้ย คนน้อย เผลอแป๊บเดียวมาคอกไก่แล้วทุกคน ไก่ก็แล่นหุ่มเป็นสายอยู่ไก่ <laughs> โอ้ย ยังแม่นว่าคนน้อย เผลอแป๊บเดียวมาหุ่มไก่แล้ว ไก่หุ่มเพิ่นว่าซั่น <laughs> เบิ่งแหละ เบิ่งแหละคนน้อย <laughs> <laughs> พิง อีหล่ามาเกลือไก่บ่ลูก ฮะ อีหล่ามาเกลือไก่บ่คำ พุ้น เบิ่งล่ะ ความมึนพุ้น <laughs> มาหลิ้นนำไก่เสย <laughs> โอ้ย ลูกเอ้ย ทุกคน คนเห็นเห็ดบ่นี่ แต่ก่อนมันเป็นแบบป่าเห็ดเก่าเนาะทุกคน แถวอันหลังเฮือนสาวหล้ามันเป็นป่าเห็ดนี่ นี่ทุกคนเห็นบ่ แล้วสาวหล้าถางมาแล้วเนาะทุกคน นี่ เห็ดหน้าอิฐหน้าแหล่เนาะ เขาเจ้าเอิ้น นี่ แต่ก่อนเห็ดพวกเห็ดดินหน้าอิฐหน้าแหล่หลายเด้ทุกคน แถวหลังเฮือนสาวหล้า พอฮอดยามมันก็ออกแบบนี้เนาะทุกคน แต่ต่อไปก็คือสิบ่ออกแล้วแหละ เพราะสาวหล้าถางป่าเบิดเลยเนาะทุกคนเนาะ คน อยู่คอกไก่สาวหล้ามีเห็ดเสย แต่ก่อนก็เป็นป่าเห็ดเบิดแถวนี่ เป็นป่าเห็ดเบิดเลย พอสาวหล้ามาอยู่แล้วสาวหล้าก็ได้ถางป่าถางอีหยังออกเนาะ ก็เริ่มบ่มีเห็ดแล้วบัดนี้
ไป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 
ไปลูกไป เกือเป็ดไป
เกือเป็ดไป เอ๊ะ มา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 
พอคนเริ่มอยู่แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มสิดับเนาะทุกคน <laughs> เริ่มสิสูญพันธุ์ อย่างเป็นต้นคือเห็ดเนาะทุกคน
เที่ยว
เกือบเหี่ย
ไป
คือแถวโศกนั่นนะทุกคน มีเห็ดเด้ทุกคนจ๋า มีเห็ดดินเนาะ เมื่อน่ะพ่อใหญ่เสิร์ชไปหาได้ถุงบักใหญ่เลย แต่สาวหล้าหาอยู่ติดซื่อๆ สาวหล้าบ่ได้หาเห็ดทุกคนจ๋า นี่ สาวหล้าพังเสาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สาวหล้าบ่มีเวลาไปหาเห็ด ป่าแบบนี้แถวอันฝั่งที่สาวหล้าพังเสาค่ะ เป็นที่ดินของน้องสาวสาวหล้าเนาะ เขาเจ้ายังบ่ทันแบบถางป่านะ ยังบ่ทันตัดไม้ เห็ดมันก็เกิดเนาะทุกคนเนาะ แต่สาวหล้าค่ะ สาวหล้าถางไปแล้ว แต่ก่อนแถวนี้ก็เป็นป่าเห็ดเบิดแถวนี้ ป่าเห็ดดิน ป่าเห็ด เขาเอิ้นเห็ดหยังนี่ทุกคน บ้านสาวหล้าเอิ้นเห็ดหน้าอิฐ เพราะว่ามันเป็นสีม่วงหั้นนะทุกคน สุดท้ายแล้วก็สาวหล้าถางออกเบิดแล้ว นี่ มามุมนี้ก็เป็นคอกเป็ดนะทุกคน เป็ดสาวหล้าก็มีอยู่หกโต เดี๋ยวสาวหล้าขายชุดนี้ออกแล้วสาวหล้าจะไปซื้อมาอีกประมาณสัก 10 โตเนาะทุกคน สาวหล้าบ่อยากเลี้ยงหลาย สาวหล้าเลี้ยงส่ำเทื่อละ 10 โต พอใหญ่แล้วสาวหล้าก็ขายออกเนาะทุกคน เพราะว่าฮำอยู่บ้านสาวหล้าก็มันแพง ทุกคน วิถีชีวิตของสาวหล้าก็ประมาณนี้เด้อ เฮ็ดไร่ไถนาเนาะทุกคนเนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อันนี้ก็เป็นที่เป็นทางของสาวหล้าเอง เป็นไปได้บ่ทุกคน หากสาวหล้าสิเฮ็ดไร่นา ໃນຄວາມຮູ້ສຶກຂອງສາວຫຼ້າ ສາວຫຼ້າກໍບໍ່ຢາກເຮັດມັນ ຫຼືວ່າບໍ່ຢາກເຮັດອ້ອຍຫັ້ນນະ ສາວຫຼ້າຢາກເຮັດເປັນໄຮ່ນາເບິດເລີຍແຖວນີ້ ແບບມີນາແບບລິມບ້ານຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ຮູ້ສຶກວ່າ ໂອ້ຍ ມັນຄືຊິແບບຂຽວຫັ້ນນະ ຄືຊິແບບທຳມະຊາດຢູ່ໃນເຮືອນເລີຍຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍປູກຫົວສີໄຄໄວ້ເນາະທຸກຄົນ ຕະໄຄນັ້ນເອງ. ມື້ນັ້ນສາວຫຼ້າກໍກົ່ນໄປຂາຍເນາະ ໄດ້ເງິນ 130,000 130,000 ກໍປະມານ 200 ເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ 190 ຫາ 200 ບາດເນາະທຸກຄົນ. ເບິ່ງແດ່ທຸກຄົນ ຍຳເຫັດນີ້ນະ <laughs> ອັນນີ້ກໍຍຳເຫັດ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນເຫັດຫາເອງເດີ ຊື້ເດີຈ້ານີ້. ເຫັດລະໂງກເບິດນີ້ເທົ່າໃດເກາະ?
260,000.
260,000 ເນາະທຸກຄົນ. ເຮັດຈັ່ງໃດສະຜົວຢາກ ຢູ່ກຸງເທບຜົວຢາກ ຊິເອົາໄປຝາກຜົວເນາະທຸກຄົນນີ້ ຊິໄປຝາກຄົນກຸງເທບເນາະທຸກຄົນນີ້. ແພງເດ້ 260,000 ນີ້ເທົ່າໃດວະ? 300 ກວ່າບາດເນາະ.
ເອີ ປະມານນັ້ນ.
300 ຫາ 400 ບາດນີ້. ນີ້ທຸກຄົນຈ້າ ແລ້ວແລ້ວນີ້ ເຫັດລະໂງກນີ້ຈ້າ. ຢູ່ປະເທດລາວນີ້ກໍແພງເດ້ ເຫັດລະໂງກ ເບິດນີ້ 260,000 ທຸກຄົນເອີຍ. ຂອງແຊບ ແພງກວ່າຊີ້ນອີກເນາະ ແພງກວ່າຊີ້ນເນື້ອງົວອີກ. ເນື້ອງົວຢູ່ໃນ 120,000 ອັນນີ້ 130,000. ຕຽມຕົວໜຶ້ງ ບັດທີນີ້ທຸກຄົນ ຂອງຝາກຈາກລາວສູ່ ກທມ. ໂຕນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ຊື້ນີ້ ໂຕນີ້ແບບໄປຫາເອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຂອງນ້ອງໄພ້ ເອົາໄປຝາກຜົວຄືກັນ <laughs> ຂອງນ້ອງໄພ້ອັນນີ້. ອັນນີ້ພວກເຫັດດິນ ພວກເຫັດອັນນະ. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ວິຖີຊີວິດຂອງສາວຫຼ້າ ມີເຮືອນຕິດປ່າເນາະ ແຕ່ວ່າທາງໜ້າຕິດຖະໜົນໃຫຍ່ເນາະທຸກຄົນ ດ້ານຫຼັງຕິດປ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແບບໄດ້ທັງແບບຟີລແບບໃນເມືອງ ກໍໄດ້ທັງຟີລແບບບ້ານນອກຫັ້ນນະທຸກຄົນ ທຳມະຊາດກໍໄດ້ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພາະວ່າມັນມີທັງປ່າ ມີທັງແບບຖະໜົນໃຫຍ່ຫັ້ນນະ ແບບເຮົາເຂົ້າສະດວກສະບາຍຫັ້ນນະ ເຮົາໄປມາສະດວກສະບາຍ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ສາວຫຼ້າກໍຂໍຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ກ່ອນ ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວຫຼ້າແດ່ເດີ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ. ເບິ່ງຄົນນ້ອຍ ຄົນນ້ອຍເບິ່ງພໍ່ເກືອເປັດ. <laughs> ບາຍບາຍ.